นี่ครับเครื่องซักผ้าขึ้นขึ้น error นะครับ ขึ้นโค้ด ดี ซี นะครับนี่ ขึ้นโค้ด ดี ซี นะครับ มาสกลนครคือเก่าครับไปได้เบิด ไกลกว่านี้ก็ไปครับสกลนครไปได้เบิดได้นี่ วันนี้จะมาซ่อมเครื่องซักผ้าซัมซุงนี่ ขึ้นโค้ด ดี ซี นะครับแต่ทำการแกะ มึงแผงด้านหลังนะครับ เกี่ยวกับประตูแน่นอนนะครับ ขึ้นต้นด้วย D เนี่ย D ก็คือ door นะครับ ประตูมีปัญหานะครับ อาจจะปิดบ่สนิทโอเคเนาะ นี่ครับขึ้นโค้ด ดี ซี นะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับ ขึ้นโค้ด ดี ซี เกิดจากตัวนี้นะครับ ตัวรีดสวิตช์นะครับ ตัวสีดำๆนี่เห็นบ่ อันนั้นนะครับนี่ ตัวสีดำๆนี่บ่ได้เสียง่ายๆนะครับ มาเบิ่ง มาเบิ่งร่องรอยเบิ่งดูนะ ขาดนะครับ มาเบิ่งด้วย นี่นะครับ นี่ครับคือสาเหตุนะครับ นี่ เห็นบ่ นี่นะครับ ตัวรีดสวิตช์บ่ได้เสียง่ายๆนะครับ ตัวนี้ รีดสวิตช์ไม่เสียง่ายเนื่องจากเกิดจากตัวแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กตรงฝามัน เสียนะครับ แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้เสียนะครับ เออ จะมาทำการนี่ครับนี่ เห็นบ่ เนี่ย แก้ไขตรงนี้นะครับ นี่เอา เดี๋ยวทำการต้องเปิดฝาหลังนะครับ เปิดฝาหลัง นี่ เห็นบ่ ส่งไปซักผ้าครับสกลนครไปในเบิร์ดเด้อ เดี๋ยวใส่เบิ่งครับ นี่นี่นี่คือสายไฟนะครับนี่สายไฟที่มาจากรีสวิตช์ด้านหน้านะครับผมนี่ สายไฟที่จะไม่จะมาเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับเวลาเขาปิดประตูเนาะ นี่นะครับ สายก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ต่อมาเนี่ย นะครับทำการต่อสายเข้าไปคือเก่านะครับ มาลองเบิ่งเด้อไปเด้อ ขอต่อก่อนนะครับนี่เห็นว่า หลายเส้นอยู่ ใส่ได้แล้วครับนี่ เครื่องทำงานได้แล้วนะครับ ตอนนี้ปล่อยน้ำได้แล้วเด้อ แล้วก็ มันบ่ขึ้นโค้ดนะครับ ปัญหาของเครื่องซักผ้า ซัมซุงที่มันเกิดอาการขึ้น ดี ซี นะครับ ดี ซี เกี่ยวกับประตูนะครับ ดอนะครับ แต่เป็นเซอร์เซนเซอร์อยู่เนี่ยมันจะเป็นขึ้น ดี นะครับ อันนี้ขึ้น ดี ซี นะครับ มันจะเป็น รีสวิตช์นะครับตรงนี้เป็นมีมีแม่เหล็กเซนเซอร์อยู่นะครับ แต่ว่าสายมันขาดเนาะนุ่งกัดสายเนาะ ต่อสายเข้าไปใส่ได้คือเก่าครับผม เนาะ โอเคครับผมเจอคลิปหน้าครับผม สกลนครไปเดเบิร์ดเด้อ ใช้บริการได้นะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่งครับ เบอร์ผม add ไลน์ส่ง location ผมเด้อสกลนครไปเดเบิร์ดงานไฟฟ้ายังเป็นเครื่องทำความเย็นครับ เจอคลิปหน้าครับ